เมื่อตำรวจนายหนึ่งที่มี skill การเจรจาสุดเก๋า และเขาก็ได้ใช้เทคนิคนี้ในการสยบโจรปล้นธนาคารมาแล้วนักต่อนัก และเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงนั้น ก็ติดตามได้ใน Metro หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด โดยเริ่มเรื่องมาเราก็จะเห็นกองกำลังตำรวจขนาดใหญ่กำลังทำการล้อมธนาคารเพื่อเข้าจับกุมโจรคนหนึ่ง ซึ่งโจรคนนี้ก็ได้จับตัวประกันไว้กว่า สิบเจ็ด ชีวิต และก็ได้ยิงรปภไปคนหนึ่ง อีกทั้งยังตัดสายโทรศัพท์ในธนาคารอีกด้วย ทำให้ทางตำรวจไม่สามารถโทรเข้าไปขอเจรจาได้ โดยโจรคนนั้นก็ได้เรียกร้องกับทางตำรวจว่า พวกตำรวจนั้นจะต้องเตรียมรถและเครื่องบินเอาไว้ที่สนามบินไว้ให้เขา ไม่อย่างนั้นเขานั้นจะทำร้ายตัวประกัน ต่อมา สกอตต์โรเปอร์ นักเจรจาแลกเปลี่ยนตัวประกัน ประจำกรมตำรวจซานฟรานซิสโก เขามีไหวพริบดี คารมดี แต่ไม่ค่อยมีแผนเท่าไหร่ สกอตได้เข้าไปเจรจากับโจรคนนั้นอยู่ในธนาคารพร้อมกับตัวประกัน และในที่สุดเขาก็สามารถสยบโจรคนนั้นได้ โดยหลังจากนั้นก็มีนักข่าวมารอสัมภาษณ์สกอต และหนึ่งในนั้นก็ยังเป็นแฟนเก่าของเธออีกด้วย โดยแฟนเก่าของสกอตมีชื่อว่าเวโรนิก้ารอนนี ต่อมาสกอตเข้ามาที่ศูนย์บัญชาการและเข้าพบกับผู้กองโซลิส โดยผู้กองเนี่ยก็บอกกับสกอตว่าเขาจะต้องฝึกคู่หูคนใหม่ที่สามารถมาแทนสกอตได้ และคู่หูคนนั้นก็คือตำรวจหนุ่มจบใหม่ไฟแรงดีกรีเยี่ยม เควินแมคคอล และแน่นอนว่าสกอตไม่ยินดีสักเท่าไหร่นัก เขาแทบจะไม่ชอบหน้าเควินเลยด้วยซ้ำ แต่เขาก็ต้องยอมตกลง สกอตกับแซมขับรถมาที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง แซมเดินเข้าไปในอพาร์ตเมนต์เพื่อพบกับใครบางคนที่ห้อง สามศูนย์สี่ ในห้องนั้นแซมได้พบกับชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไมเคิล แซมเดินเข้าไปในห้องของไมเคิลและถามว่าเขารู้จักกับแฟรงค์ไหม โดยไมเคิลก็ได้ปฏิเสธและก็ได้หยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบ แซมแกล้งทำเป็นไอเพราะแพ้ควันบุหรี่ และขอให้ไมเคิลนั้นไปช่วยหยิบน้ำมาให้เขาสักแก้ว เมื่อไมเคิลเดินออกไปแล้ว แซมก็ได้อธิบายเกี่ยวกับแฟรงค์ว่าเขานั้นเป็นโจรปล้นเพชรที่ถูกจับพร้อมกับเพชรที่ถูกขโมยมา ก่อนที่จะค่อยๆเดินไปสำรวจหนังสือบนโต๊ะของไมเคิล และพบว่าหนังสือส่วนมากก็คือคู่มืออัญมณี แซมบอกว่าแฟรงค์ให้การว่าเพชรที่ขโมยมานั้นเขาได้ขายให้กับไมเคิลแล้ว แต่ไมเคิลก็ได้ปฏิเสธ และบอกว่าเขามีลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งที่ชอบทำเรื่องเสี่ยงกฎหมาย และครั้งนี้ลูกพี่ลูกน้องคนนั้นก็คงโยนความผิดมาให้เขาอีกตามเคย ไมเคิลบอกว่าลูกพี่ลูกน้องคนนั้นมีชื่อว่าคลาเรนซ์ ตำรวจน่าจะรู้จักกับเขาดี ฉากตัดมาตอนที่แซมกำลังลงลิฟต์มาที่ชั้นล่าง และกำลังจะใช้โทรศัพท์เพื่อขอหมายค้น แซมแจ้งว่าเขาเห็นซองใส่เพชรมีตราประทับในถังขยะที่ห้องของไมเคิล ลิฟต์เลื่อนลงมาจนถึงชั้นหนึ่ง เมื่อประตูลิฟต์เปิดออก ไมเคิลก็ได้ยืนรออยู่ที่หน้าลิฟต์ และก็ได้กระโจนเข้ามาใส่แซม พร้อมกับใช้มีดแทงเข้าไปที่แซมแบบไม่ยั้งมือ จนทำให้แซมนั้นตายคาที่ ผู้พักอาศัยหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ แล้วก็ได้พบเข้ากับศพของแซมในลิฟต์ เธอกรีดร้องเสียงดังจนสกอตที่ยืนอยู่ที่รถนั้นได้ยินจึงรีบวิ่งเข้ามาในตัวอพาร์ตเมนต์ สกอตรีบบอกให้ผู้หญิงคนนั้นเรียกรถพยาบาล และตัวเขาเองก็รีบคว้าปืนพกสั้นออกมา และรีบวิ่งขึ้นไปในห้อง สาม ศูนย์สี่ แต่เมื่อเขาขึ้นมาเขาก็พบว่าในนั้นไม่มีใครอยู่แล้ว สกอตกลับมาพบกับโซลิสที่ศูนย์บัญชาการ พร้อมกับแจ้งข่าวว่าไม่สามารถรักษาชีวิตแซมไว้ได้ สกอตขอโซลิสให้อนุญาตเขาให้รับผิดชอบคดีนี้ แต่โซลิสก็ไม่ยอม เพราะว่าสกอตนั้นสนิทกับแซมมากเกินไป โดยคดีนี้จะให้เจ้าหน้าที่คนอื่นเข้ามาดูแลแทน ต่อมาคลาแรนซ์ลูกพี่ลูกน้องของไมเคิลก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์มาพบกับไมเคิลที่ซ่อนตัวอยู่ ไมเคิลนั้นโมโหมากที่คลาแรนซ์นั้นบอกชื่อเขากับแฟรงค์ทำให้ตำรวจนั้นสามารถถึงตัวเขาได้ คลาแรนซ์เสนอให้ไมเคิลนั้นหนีไปซ่อนตัวที่รัฐอื่นก่อน แต่ไมเคิลก็บอกว่าตอนนี้ทุกรัฐนั้นรู้จักเขาหมดแล้ว เพราะว่าเขานั้นได้ฆ่าตำรวจไป เมื่อลูกพี่ลูกน้องเขาได้ยินแบบนั้น เขาก็สติหลุดและก็ทำอะไรไม่ถูก กลายเป็นว่าไมเคิลที่ต้องกลายเป็นคนใจเย็นและเข้ามาปลอบเขาแทน ดูเหมือนว่าคลาแรนซ์นั้นจะเป็นแค่โจรกระจอกที่ขี้กลัวคนหนึ่ง และเขาก็ไม่เคยฆ่าหรือว่าทำร้ายใครมาก่อน สกอตได้พาเควินไปนั่งดูวิดีโอจากกล้องวงจรปิด ที่เขาและคู่หูคนเก่าของเขานั้นทำภารกิจด้วยกัน ในวิดีโอคู่หูคนเก่าของสกอตก็พลาดท่าทำให้ถูกคนร้ายฆ่าจนตาย สกอตสอนเควินว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนที่ทำการเจรจากับคนร้ายอยู่นั้น ก็คือต้องคอยสบตาเอาไว้เสมอ มันเป็นเหมือนการสะกดจิตให้คนร้ายนั้น เข้าใจว่านักเจรจาอยู่ฝ่ายคนร้ายอยู่เสมอ แล้วอยู่ดีๆ สกอตก็ถามขึ้นมาว่าเควินมีเงินติดตัวอยู่เท่าไหร่ เควินก็ตอบว่ามีอยู่หนึ่งร้อยเหรียญ ทำไมเหรอ เมื่อสกอตได้ยินแบบนั้น เขาก็ลุกพรวดออกจากห้องทำงาน และบอกให้เควินตามเขามา ทั้งสองคนไปที่สนามแข่งม้า สกอตพาเควินมาแข่งม้าที่สนามแข่ง เควินกับสกอตชนะการพนันและกำลังแบ่งเงินกันคนละครึ่ง จู่ๆก็มีสายเข้ามาถึงสกอตและทั้งสองคนก็รีบวิ่งออกไปจากสนามแข่งทันที สกอตกับเควินขับรถมาถึงที่เกิดเหตุ ซึ่งก็คือร้านเพชรแห่งหนึ่งที่ถูกล้อมไปด้วยหน่วยสวาทและก็ตำรวจ สกอตรีบเดินเข้าไปหาโซลิส และก็ได้รับรายงานว่าเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วมีสัญญาณเตือนภัยแล้วก็ไฟ ตอนนี้คนร้ายถูกปิดล้อมอยู่ข้างในร้านพร้อมกับตัวประกัน สกอตโทรศัพท์เข้าไปเพื่อขอต่อรองกับคนร้าย โดยตัวคนร้ายเรียกตัวเองว่าโจ สกอตบอกกับโจว่าตอนนี้เขามาแทนโซลิสและมีอำนาจเต็มที่ แต่ว่าสกอตจะขอเข้าไปข้างในร้านเพื่อคุยกับโจด้วยตัวเอง สกอตเดินมาถึงที่หน้าร้านเพชร โจก็ได้เดินมาที่หน้าประตู แล้วก็เอาปืนจ่อไปที่ตัวประกันคนหนึ่ง และก็บอกเงื่อนไขกับสกอต โดยเขาได้ขอรถโฟร์วีลสภาพดีเยี่ยม โดยให้ตำรวจในเครื่องแบบนั้นขับมาจอดไว้ให้ พร้อมกับติดเครื่องเอาไว้ด้วย และน้ำมันก็ต้องเต็มถัง ถ้าน้ำมันหายไปนิดหนึ่ง เขาจะยิงคนหนึ่งคน และให้เครื่องบินมาจอดรอที่สนามบินเอาไว้ด้วย โดยจุดหมายจะบอกทีหลัง สกอตพยายามต่อรองกับโจเพื่อให้เข้าไปในร้านและเช็คดูว่าตัวประกันทุกคนยังปลอดภัยดี แต่โจกลับยื่นห่อกระดาษห่อหนึ่งให้กับสกอต และเมื่อเขาคลี่ออกดูก็พบว่ามันคือหูข้างหนึ่งของใครบางคนที่ถูกตัดออกมา สกอตจึงยอมถอยออกมาก่อน สกอตกลับมาที่ศูนย์บัญชาการเพื่อรายงานกับโซลิส สกอตแนะนำว่าให้ตำรวจรีบจัดการกับโจทันที พร้อมกับยื่นห่อกระดาษที่ห่อหูไว้ให้กับโซลิส เขาเชื่อว่าต้องมีคนตายแล้วแน่ๆอย่างน้อยหนึ่งคนที่สัญญาณเตือนภัยดังขึ้นก็น่าจะเกิดจากเสียงปืนนั่น เควินเสนอว่าตำรวจควรรอให้โจออกมาจากร้านก่อน เพราะว่าข้างในนั้นมีตัวประกันอยู่เยอะเกินไป ฉากตัดกลับมาที่ร้านเพชร คนร้ายที่เรียกตัวเองว่าโจรนั้นได้ถอดโม่งคลุมหน้าออก และที่จริงแล้ว เขานั้นก็คือไมเคิลนั่นเอง ไมเคิลได้สั่งให้ตัวประกันคนหนึ่งจากร้านลุกขึ้น และลากศพที่นอนอยู่บนพื้นไปซ่อนไว้ที่หลังเคาน์เตอร์ ไมเคิลได้ทุบกระจกตู้โชว์เพชร และในขณะนั้นเอง หนึ่งในตัวประกันก็ได้สติหลุด เธอพยายามเดินออกไปข้างนอกร้าน ไมเคิลจึงเดินไปชกเธอเข้าอย่างแรงจนเธอนั้นหมดสติไป สกอตพยายามจะโทรเข้าไปในร้านเพื่อบอกกับไมเคิลว่าได้ให้ตำรวจสวมเครื่องแบบขับรถไปจอดให้ตามที่ขอมาแล้ว แต่กลับไม่มีการตอบรับจากในร้านเลย ในตอนนั้นเองที่หน้าร้านไมเคิลก็ได้จับตัวประกันทั้งหมดออกมา และให้พวกเขาใช้ถังดับเพลิงพ่นควันในขณะที่เดินออกมาจากร้านเพื่อพรางตัว สกอตสั่งให้สวาททุกคนเตรียมพร้อมยิงทันทีเมื่อสบจังหวะ แต่ไมเคิลก็ได้สลับชุดกับหนึ่งในตัวประกัน เมื่อสกอตเห็นแบบนั้นจึงสั่งให้สวาททุกคนอย่าเพิ่งยิง แต่ก็ช้าไปแล้ว เพราะว่าหนึ่งในสวาทได้ยิงตัวประกันที่ถูกบังคับให้สวมชุดกับโม่งคลุมหน้าของไมเคิล ไมเคิลรีบฉวยโอกาสที่ทุกคนตกใจกับเสียงปืน คว้าตัวประกันคนหนึ่ง และพาเธอขึ้นรถไปด้วย สกอตกับเควินก็รีบขับรถออกไปทันที สกอตขับรถไล่ล่าไปติดๆ แต่ไมเคิลก็ได้สลัดเขาจนหลุดไปได้ แต่เขายังไม่ทันได้หนีไปไกล รถของเขาก็ถูกรถอีกคันมาตัดหน้าจนคว่ำ ไมเคิลทิ้งตัวประกันไว้ในซากรถ และหอบกระเป๋าเพชรหนีไป ด้วยเขาไปขึ้นรถรางสาธารณะ แต่ก็มีรถของสกอตขับตามมาติดๆ สกอตส่งต่อพวงมาลัยให้กับเควิน และกระโดดขึ้นไปบนรถรางที่ไมเคิลอยู่ เขาเข้าไปประชิดตัวไมเคิลได้สำเร็จ และทั้งคู่ก็ได้แลกหมัดกันอยู่พักใหญ่ จนในที่สุดสกอตก็ได้จับหัวของไมเคิลฟาดเข้ากับตัวรถจนหมดสติไป สกอตพยายามจะเบรกรถรางที่กำลังวิ่งอยู่ แต่ก็ค้นพบว่าเบรกของรถนั้นใช้การไม่ได้ซะแล้ว สกอตกระโดดกลับไปที่รถของเควิน และหักรถมาขวางรถรางไว้เพื่อให้มันหยุด ในตอนนั้นเองไมเคิลก็ได้สติขึ้นมา เขาคว้าเอากระเป๋าเพชรและกระโดดหนีลงมาจากรถราง ในตอนที่สกอตกับเควินนั้นกำลังวุ่นอยู่กับการตะโกนให้คนหลบออกจากวิถีของรถราง ไมเคิลก็ได้วิ่งหนีไปแล้ว แต่ว่าในที่สุดสกอตกับเควินก็ได้ไล่ตามไมเคิลไปจนทัน และทำการจับกุมได้ในที่สุด รอนนี่มาหาสกอตที่ศูนย์บัญชาการกองตำรวจ และได้ชวนสกอตไปดินเนอร์ด้วยกันที่บ้านของรอนนี่ทำให้ทั้งสองคนได้ปรับความเข้าใจกันในที่สุด ฉากตัดมาที่คลาเรนซ์เขาได้มาเยี่ยมไมเคิลที่ห้องขัง ไมเคิลสั่งให้คลาเรนซ์นั้นไปจัดการกับรอนนี่ที่เป็นแฟนของสกอต แน่นอนว่าคนขี้กลัวอย่างเขาไม่สามารถยอมรับงานนี้อยู่แล้ว แต่ไมเคิลก็ตะคอกกลับไปว่าคลาเรนซ์นั้นเป็นคนที่ทำให้เขาต้องมาโดนอะไรแบบนี้ เขาเลี้ยงคลาเรนซ์มาตั้งแต่เด็ก ให้เงิน ให้ที่ซุกหัวนอน คราวนี้ถึงคราวที่คลาเรนซ์นั้นจะต้องทำเพื่อเขาบ้างแล้ว ที่บ้านของรอนนี่ เธอนั้นกำลังทำอาหารและก็จัดโต๊ะรอสกอต สกอตได้บอกเธอว่าเขานั้นจะแวะไปซื้อไวน์ระหว่างทางกลับ แล้วรอนนี่ก็เผลอทำซอสเปื้อนเสื้อ เธอเลยเดินเข้าไปในห้องนอนเพื่อเปลี่ยนชุด แต่พอเธอเดินออกมา เธอก็สังเกตว่าที่หน้าต่างนั้นมีฝนสาดเข้ามาเต็มพื้นห้อง ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้หน้าต่างนั้นถูกปิดไว้อย่างสนิท เธอรีบปิดหน้าต่าง และก็หันกลับไปสนใจกับอาหารที่เธอทำค้างไว้ คลาเรนซ์ก็ย่องมาจากประตูข้างหลัง พร้อมกับกำมีดเอาไว้ในมือ รอนนี่พยายามต่อสู้บวกกับหลบหนีจากคลาเรนซ์ที่พยายามจะเอามีดไปแทงเธอ เขาผลักรอนนี่เข้ากับโต๊ะตรงหน้าต่างทำให้โคมไฟบนโต๊ะนั้นไปชนกับกระจกอย่างแรงจนตกลงมา ซึ่งก็เป็นตอนที่สกอตนั้นขับรถมาถึงพอดี เขานั้นเห็นโคมไฟที่หล่นลงมาจากห้องของรอนนี่ เขาก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปบนห้องของเธอทันที รอนนี่ถูกคลาเรนซ์จับกดลงกับพื้น เขาพยายามจะบีบคอเธอให้ตาย แต่สกอตก็มาถึงพอดี และก็ใช้ปืนยิงที่ประตูหน้าห้องเพื่อพังเข้ามา คลาเรนซ์รีบหยิบมีดของเขาที่ตกอยู่บนพื้น และรีบวิ่งหนีออกมาทางหน้าต่าง แต่สกอตก็ตามเขาไป จนเขานั้นพลาดท่า ถูกสกอตผลักออกไปกลางถนน จนถูกรถพุ่งชนเข้าอย่างจังจนเสียชีวิต สกอตกลับมาหาไมเคิลที่ห้องขังเพื่อขู่เขาว่า ถ้าเขายังขืนกล้ามายุ่งกับคนรู้จักหรือคนที่รักอีก เขาจะมาที่นี่แล้วก็เอาปืนมายัดปากเขาซะ แต่ไมเคิลก็ปฏิเสธว่าเขานั้นไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งนั้น สกอตก็เลยเอารูปศพของคลาเรนซ์ให้กับไมเคิลดูว่า เห็นแบบนี้เขายังจะบอกว่าไม่รู้เรื่องอีกหรือเปล่า ไมเคิลตอบว่าสกอตนั้นมาที่นี่เพื่อขู่เขา เอารูปศพของน้องเขาให้ดู เขามีเวลาตั้งสิบปีในคุกที่คิดจะแก้แค้น และเมื่อเขาออกมาเขาก็จะมาจัดการกับสกอตและทุกคนที่สกอตรัก เมื่อสกอตได้ยินแบบนั้นเขาก็ฉุนมาก และก็ลุกขึ้นตะโกนด่าไมเคิลเสียงดัง จนผู้คุมนั้นต้องรีบเข้ามาแยกตัวทั้งคู่ออก หลังจากนั้นสกอตได้พารอนนี่มาดินเนอร์ที่ร้านอาหารสุดหรูและก็ได้ชวนเธอไปพักร้อนด้วยกัน ที่ห้องขังตอนนี้ในระหว่างที่ผู้คุมกำลังวุ่นวายกับการคุยโทรศัพท์ ไมเคิลก็ได้เข้ามาในห้อง และแสร้งทำเป็นเอาชุดยูนิฟอร์มมาแขวนไว้กับรางที่จะส่งชุดไปยังห้องซัก และตอนนั้นเองที่ไมเคิลก็ได้แอบปีนขึ้นไปบนรางขนส่ง และก็พรางตัวเองไปกับเสื้อผ้าที่แขวนไว้จนหนีออกมาได้สำเร็จ หลังจากดินเนอร์สุดหรู สกอตกับรอนนี่ก็ได้กลับมายังที่พัก รอนนี่นึกขึ้นได้ว่าเธอลืมเอาอาหารให้กับสุนัขของเธอ รอนนี่ตะโกนเรียกหาสุนัขของเธอหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับใดๆกลับมา สกอตสังเกตเห็นถึงความผิดปกติ เขาค่อยๆหยิบปืนพกออกมา และในตอนนั้นเองที่อยู่ๆสุนัขของรอนนี่ก็กระโดดออกมาจากห้องน้ำ รอนนี่ที่เห็นปืนในมือของสกอตจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น สกอตบอกกับเธอว่าไมเคิลนั้นได้แหกคุกออกมาแล้ว สกอตปลอบใจเธอว่าเป็นเขาที่คิดมากไปเอง เดี๋ยวพรุ่งนี้ทั้งคู่ก็จะเดินทางไปพักร้อนแล้ว ไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรทั้งนั้น เช้าวันต่อมาเควินมาช่วยสกอตกับรอนนี่ขนของขึ้นรถ สกอตเป็นกังวลมากเกี่ยวกับเรื่องของไมเคิล เขาจึงบอกให้รอนนี่ไม่ต้องมาช่วยขนของ และให้เข้าไปรอในห้องก่อน รอนนี่จึงขอตัวกลับเข้าไปในห้องอีกครั้ง เพื่อไปหยิบกล้องของเธอ สกอตที่ไม่เห็นรอนนี่ออกมาสักพัก เขาจึงตามเข้ามาหาเธอบนห้อง แต่กลับพบว่าบนห้องนั้นไม่มีใครอยู่ และกล้องที่รอนนี่ตั้งใจจะขึ้นมาเอา ก็ยังวางไว้อยู่บนโต๊ะเหมือนเดิม สุนัขของรอนนี่ได้กลิ่นอะไรบางอย่าง จึงเห่าเสียงดัง สกอตเดินมาหาสุนัขตัวนั้น และพบว่าบนพื้นมีกระดาษที่ห่อบางอย่างเอาไว้อยู่ ห่อกระดาษนั้นมีลักษณะเหมือนกระดาษที่ไมเคิลเคยใช้ห่อหูของตัวประกัน สกอตค่อยๆคลี่กระดาษออก และพบว่าข้างในมีเพียงแค่เทปม้วนหนึ่ง ซึ่งเทปม้วนนั้นได้บันทึกเสียงของไมเคิลเอาไว้ โดยมีเนื้อความว่าสกอตได้ทำอะไรหายไปใช่ไหม เขาเก็บมันได้ สกอตเก็บของของเขาได้ และเขาอยากจะเอาคืน พรุ่งนี้ สี่โมงสิบห้า ที่เกาะแม่ประตูเหนือ จอดรถที่ท่า สิบหก และถ้าพาใครมาด้วย เขาจะส่งรอนนี่กลับคืนให้ทีละชิ้น คืนนั้นสกอตไปพบกับชายคนหนึ่ง เพื่อที่จะขออะไรบางอย่างจากเขา เขาดูไม่ค่อยเต็มใจนัก แต่สุดท้ายเขาก็ยอมมอบกุญแจดอกหนึ่งให้กับสกอต สกอตกับเควินขับรถมายังท่าเรือตามที่ไมเคิลนัดไว้ สกอตเข้าไปพบกับไมเคิลโดยลำพัง และพบว่ารอนนี่นั้นถูกมัดไว้กับเครื่องจักรบางอย่าง ซึ่งดูเหมือนจะเป็นเครื่องตัดเหล็ก ไมเคิลสั่งให้สกอตย้ายเครื่องเพชรจากกระเป๋าหนึ่งไปยังกระเป๋าอีกใบที่ไมเคิลเอามาเอง สกอตส่งกระเป๋าเครื่องเพชรไปให้ไมเคิลตามที่ถูกสั่ง เมื่อไมเคิลละมือออกจากสวิตช์เครื่องจักรเพื่อหยิบกระเป๋าใบนั้น เครื่องจักรก็เริ่มทำงานทันที สกอตรีบวิ่งไปกดสวิตช์นั้นไว้เพื่อหยุดการทำงานของเครื่องจักร ไมเคิลนั้นเดินหายเข้าไปในโกดังพร้อมกับกระเป๋าเครื่องเพชรในมือ แต่ตอนที่เขากลับออกมานั้น เขากลับออกมาพร้อมกับรถยนต์ ไมเคิลขับรถพุ่งตรงมายังสกอตที่ยืนกดสวิตช์อยู่ทำให้เขาไม่สามารถหลบไปไหนได้ สกอตรีบส่งสัญญาณให้เควิน เพื่อให้เควินยิงไปที่รถเพื่อที่จะหยุดมัน ไมเคิลถูกยิงจนขับรถเสียหลักทำให้รถพุ่งชนเข้ากับของที่อยู่ในโกดังจนเกิดไฟไหม้ สกอตพยายามแก้มัดให้รอนนี่และก็ได้ช่วยเธอออกมาได้สำเร็จ เขาหยิบปืนพกที่ซ่อนไว้แล้วรีบมาสมทบกับเควิน เควินบอกกับสกอตว่าไมเคิลได้หนีไปแล้วให้รีบตามไป ไมเคิลนั้นวิ่งไปยังรถของสกอตที่ถูกจอดทิ้งไว้ สกอตพยายามยิงไปที่รถเพื่อหยุดไมเคิลแต่กระสุนก็กลับหมดซะก่อน เขาก็เลยตัดสินใจกระโดดขึ้นไปบนรถของไมเคิล โดยไมเคิลนั้นพยายามที่จะสลัดสกอตให้ตกลงไปจากรถ แต่ก็ทำไม่สำเร็จ สกอตปีนขึ้นไปที่หลังกระบะ และก็ได้หยิบเอาเหล็กแท่งหนึ่งขึ้นมา เขาได้ใช้เหล็กแท่งนั้นแทงเข้ามาในรถ เพื่อที่จะใช้มันไปแตะที่คันเร่ง และก็ได้ใช้อีกด้านหนึ่งของเหล็กงัดไว้กับกระจกรถทำให้ไมเคิลนั้นไม่สามารถหยุดรถได้ จากนั้นสกอตก็ได้รีบกระโดดลงมาจากรถ และปล่อยให้รถที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูง พุ่งชนเข้ากับถังน้ำมันที่ตั้งอยู่ตรงท่าเรือจนระเบิด และนั่นก็เป็นจุดจบของไมเคิล หลังจากที่ทุกอย่างจบลง ในที่สุดก็ได้มาพักร้อนด้วยกันที่ชายหาดอย่างสมใจ และหนังเรื่องนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ โดยหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดห้า เต็ม สิบ คะแนน และได้คะแนนจากเว็บมะเขือเทศเน่าไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังที่เพิ่งจบไป ถ้าว่าทุกคนชอบใจก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Spoiler Alert ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ หากว่าคลิปนี้มีความขาดตกบกพร่อง หรือว่ามีความผิดพลาดประการใด กระผม Spoiler Alert ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ